นั่งเล่าเรื่อง สัตว์เลี้ยงจำนวนมากได้หายไป หลังจากที่ความมืดในละแวกนั้นได้ออกมาพุ่งพล่านเต็มท้องถนน เพื่อความปลอดภัย คุณควรจะเอาสัตว์เลี้ยงอย่างหมาและแมวของคุณไปเลี้ยงไว้ในบ้านยามค่ำคืน นี่คือคำพูดของ Trevor Henderson บนข้อความภาพที่มีภาพของสิ่งมีชีวิตประหลาดอยู่ สิ่งมีชีวิตประหลาดตัวนี้ได้พบในวันที่สองพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบ หรือราวๆ สี่วันที่แล้ว เวลาตีห้าสามสิบสี่นาทีของเวลาประเทศไทยนะครับ ในภาพทำให้เราได้เห็นว่ามีสิ่งมีชีวิตบางอย่าง กำลังยืนอยู่หน้าบ้านของใครสักคน หวังว่าคนคนนั้นยังจะปลอดภัยอยู่นะครับ ในภาพทำให้เราได้เห็นสิ่งมีชีวิตบางอย่างมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับสัตว์ อย่างหมาหรือเสือ สิ่งมีชีวิตสี่ขาขนาดใหญ่ แต่ในภาพภาพนี้เราไม่ได้เห็นสี่ขา แต่เราเห็นหกขา ในภาพนี้เราไม่เห็นศีรษะหรือหัวของมัน ร่างกายของมันดูแล้วน่าจะเป็นกระดูกทั้งตัว และก็มีหางงอกออกมาจากด้านหลังด้วย ไม่รู้ว่าตอนที่มันยังมีชีวิตหรือมีเนื้อหนังบางสาเนี่ย หน้าตาของมันจะเป็นอย่างไร ถ้าเราสังเกตไปดีๆอีกว่า นิ้วเท้าของมันจะดูเหมือนกับมือของมนุษย์ แต่ถ้าเรามองบางคนเขาก็บอกว่า ด้านซ้ายของมันมีเพียงแค่สองขา แต่ด้านขวาของมันมีสามขา ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่มุมกล้องหรืออยู่ที่ว่าอะไร แต่ในความคิดของผมแล้ว ด้านซ้ายมีสี่ขา ด้านขวาก็น่าจะมีสี่ขาเช่นเดียวกัน ถ้าดูจากอุปนิสัยของมันตามที่เจ้าของโพสต์ได้โพสต์เอาไว้ ก็น่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะนิสัยดูดุร้ายแน่นอน เพราะว่ามันจะเที่ยวทำร้ายสิ่งมีชีวิตหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเราไปเรื่อยๆ จน Trevor Henderson ต้องออกมาเตือนเวลากลางคืน ให้น้องหมาน้องแมวของคุณ อยู่ในบ้าน ภาพภาพนี้มีคนถูกใจถึง สามพัน คนเลยทีเดียว และมันก็เป็นเรื่องฮือฮาค่อนข้างมากใน Twitter นะครับ แต่เรื่องราวของมันก็ยังไม่มีใครสนใจหรือคิดที่จะสอบสวน หรือว่าแลกเหตุผล หรือว่าแลกทฤษฎีความคิดของใครของมันกัน ตรงนี้ก็ค่อนข้างแปลกนะครับ หรือว่าเจ้าของโพสต์เขาจะกันไม่ให้พวกที่คิดอะไรประมาณนี้มาคอมเมนต์ในภาพนี้นะครับ ตรงนี้เราก็ไม่รู้ไม่ทราบได้จริงๆ และวันเวลาก็ผ่านไปจนถึงวันที่หกพฤศจิกายน ปี สอง พันยี่สิบ หรือว่าวันนี้วันที่ผมลงคลิปนะครับ ก็ยังไม่มีใครมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิด หรือว่ามีทฤษฎีข้อคิดอะไรเล็กๆน้อยๆลงในโพสต์เลย หรือว่า Trevor Henderson จะมีส่วนรู้ส่วนเห็นอะไรบางอย่างเกี่ยวกับภาพภาพนี้ก็ได้ เขาเลยน่าจะเก็บเอาไว้เป็นเซอร์ไพรส์ หรือว่าถ้าใครมีความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตตัวนี้ ก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ จะได้เป็นประโยชน์ต่อพวกเราทุกคน เผื่อว่าเราจะต้องระวังตัวหรืออะไรทำนองนี้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ก็ต้องขอโทษคนที่อยากได้ทฤษฎีหรือข้อมูลมากกว่านี้นะครับ และคลิปวิดีโอหน้านั่งเล่าเรื่องจะทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับตัวอะไร ก็กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดตัวใหม่ๆ คลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นั่งเล่าเรื่องก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ